มาเที่ยวออสเตรเลียแล้ววางแผนลงมาเที่ยว Down South นะคะ Margaret River ติดต่อพี่ลินได้นะคะ ห้องพักของพี่ลินจะมีหลายขนาดค่ะ ห้องนี้เป็น private studio ขนาดกระทัดรัดนะคะ มีครบทุกอย่างเลยค่ะ Netflix Microwave Barbecue เครื่องทำ Nespresso ห้องนอนบานกระจกเต็มแผ่นนะคะ ออกแบบเพื่อให้สัมผัสกับธรรมชาติค่ะ มองก็จะเห็นวิวต้นไม้ค่ะ พัก 3 คืน พี่ลินแถมไวน์ให้ 1 ขวดนะคะ ห้องน้ำ rain shower พร้อม bathtub นะคะ ระบบน้ำร้อนน้ำเย็นแรงดันน้ำหายห่วงค่ะ เพราะสามีพี่ไอรีนทำบริษัทรับเหมาเกี่ยวกับ plumber นอกจากจะดูแลโรงแรมและ Holiday House ใน Margaret River แล้วนะคะ ก็ยังดูแลรีสอร์ทให้พี่ลินด้วยค่ะ สามารถจองห้องพักได้ที่ airbnb booking.com นะคะ ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่คืนละ 190 ดอลลาร์ถึง 280 ดอลลาร์นะคะ จองตรงกับพี่ไอรีนจะถูกลงประมาณ 10% และถ้าอยากจะพาน้องหมามาอยู่ด้วยก็ขอ request พิเศษได้ค่ะ เพราะว่าสตูดิโอเนี้ยเป็น private studio นะคะ มีรั้วขอบชิดก็จะปลอดภัยสำหรับน้องหมาค่ะ